อ่ะ CR-V คันนี้แล้ว อยากจะถ่ายให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว้าว จะไป รบกวนเสียซะหน่อยแล้วกันนะฮะ สวยๆนะฮะวันนี้ ผมจะไปตามเสียมา <laughs> รบกวนเสียอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เสียครับเสียครับ มีรถมาอีกแล้ว
ไป
CR-V
ลุยเลย
โอเคนะ
ได้
พาไปขับหน่อยนะ
เลย
จัดไปครับผม
มาละมาละ เดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกันนะฮะว่า CRV เคยลงไปแล้ว เคยลงคลิปพรีวิวไปแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องพรีวิวรีวิวเลยไปบอกรายละเอียดนะฮะพูดคุยกันเลยอันนี้เลยครับกุญแจอยู่ในรถเรียบร้อย
กล้องถอยหลังนะครับสังเกต
อันดับแรกเลย
กล้องถอยหลังนะครับตัวนี้ฟังก์ชันกล้องถอยหลัง ถอยหลังปุ๊บ แถบสีเหลืองเป็นแถบแสดง เส้นทางในการถอยนะครับ
ว้าว
ไวปุ๊บ
เร็วตามด้วย
มันจะบอกว่าถ้าเราโค้งพวงมาระดับนี้ เป้าหมายปลายทางอยู่ตรงไหน นี่นะครับ แต่ที่ผมชอบฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่สุดของคันนี้นะครับ จากที่ลองขับมา
ฟังก์ชันอะไรครับ
สังเกตที่ไฟเลี้ยวกระจก ด้านซ้ายนะครับ กล้องด้านข้างเอาไว้เวลา ตัวนี้เป็นกล้องเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ
เห็นมุมด้านซ้าย
ก็จะเห็นแถบรถด้านซ้ายของเราว่า มีอะไรไหมที่เรา จะไปเบียดหรือชนได้นี่ครับเวลาจะเข้าจอดนะครับ เช่นหนึ่งเลยฟุตบาท จอดชิดพอไหมสองเวลาเลี้ยวตามซอยแคบๆนะครับ เราเบียดเสามากไหมนะครับ
มีครบไปเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีกล้องตรงกระจกด้วย มีมุมกล้องให้พร้อมเลย
ฟังก์ชันนี้
เทคโนโลยีเข้ามาเต็มๆเลยนะคันนี้
หลายอย่างถุงลมนิรภัย1 2 3 4
7 จุดใช่ไหม
เบาะข้างมีไหมเนี่ย เบาะข้างไม่มี โอ้ข้างหลังอีก2ตัวไว้ตุ๊ก โอ้หลายที่นี่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
ถ้าป้ายแดงนี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับป้ายแดง
ป้ายแดงตัวนี้ถ้าราคา ผมจำไม่ผิดนะ1,500,000 กว่าบาทนี่แหละประมาณนี้
อันนี้ลดไปตั้งเยอะแยะเลย
แต่พอเป็นมือสองก็ราคาอยู่ประมาณสัก 900,000 เนี่ย
ครับ
900,000 บวกลบแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
รถใช้งานเยอะไหมครับเนี่ยคันนี้
110,000 โลครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อปุ๊บ การ ขับขี่ก็จะรู้สึกว่าถนนเนี่ยกับรถเนี่ย มันเป็นเนื้อเดียวกันขับแน่นๆเหมือนกัน ไม่รู้สึกว่า วูบวาบ ลมพัดตีโค้งทุกอย่างก็จะรู้สึกว่า รถหนักขึ้น สามารถ control รถได้แม่นยำขึ้น CR-V ตัวนี้นะครับเหมาะสมกับการเดินทาง นะครับทั้ง เรื่องความปลอดภัยมาอันดับต้นๆนะครับ การขับขี่ ก็ถือว่า ดีมากนะครับ คนขับก็จะไม่ค่อยเหนื่อยในการเดินทางนะครับคนนั่ง ไปด้วยก็รู้สึก ผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าหนึ่ง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีพร้อมนะครับมีทั้งตัวนี้เป็นตัว Navigator ให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อพอร์ตเพลงได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับพอร์ตไฟนี่ก็ 12 โวลต์มีให้นะครับ เรื่องแอร์ก็เราสามารถปรับได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แอร์เป็นแบบอิสระนะแยกซ้ายขวารุ่นนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวนี้จะมีฟังก์ชัน ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะ ตัวนี้นะปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ นะครับ ถ้า แสงเริ่มน้อยไฟหน้าเปิดเอง ให้เบาะหนังมาทั้งหมด7ที่นั่ง ทั้ง3โซนโซนหน้าโซนกลางโซนหลังเป็นเบาะหนังหมดเรียบร้อยแล้ว
สามตอน
ฟังก์ชันก็มีเนี่ยแผนที่ตำแหน่งแอปพลิเคชัน ของ Honda ก็มีให้ใช้ อย่างนี้ตัวถังออกแบบมาให้เป็นปีกนกอิสระทั้งหน้าและหลังนะ